สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอินุสเกะ ที พี เอส วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Barakamon ตอนที่ สิบ กันนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้า สามารถกดได้ที่ลิงก์ตัวไอมุมขวาบนได้เลยนะครับ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย อ๋อ เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วฉันส่งไปให้นะ ตั้งแต่ได้มาอยู่ที่เนี่ย ฉันก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจขึ้นมากเลย พลังของธรรมชาติที่มันสุดยอดจริงๆ เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย ซึ่งปลายสายที่โทรมาคือพี่แว่น แต่เหมือนว่าท่านประธานที่พระเอกเคยชกหน้าไว้ก็นั่งอยู่ด้วย งานเขียนของเขาเป็นไปได้ดีไหมอ๋อก็เรื่อยๆนะครับ อ๋อ คนเราน่ะล้วนมีลายมือเป็นของตัวเองทั้งนั้นแหละ ฉันอยากให้เขาอ่ะเลิกเขียนเหมือนพ่อเขาสักที และพี่แว่นก็บอกว่าอยากให้พระเอกกลับมาอยู่ที่โตเกียวเร็วๆ แต่พี่แว่นก็คิดว่าพระเอกคงรอให้ประกาศผลก่อนถึงจะกลับมา ตัดมาที่พระเอกที่กำลังเดินอยู่กับน้องนารุ พระเอกก็กำลังกังวลเกี่ยวกับงานที่ส่งไปนะครับ คิดบวกไว้คิดบวกไว้ ตอนนี้มีแต่ต้องใช้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติเป็นอาวุธเท่านั้น ยังมีเวลาก่อนกำหนด เขียนไม่ดีไหมนะ และพระเอกก็ถามว่า นารุ นารุคิดยังไงอ่ะ แต่นารุก็ชวนพระเอกไปเล่นอย่างเดียวเลยนะครับผม ฉันไม่ไปเล่นกับเธอหรอกนะ พูดงานจะดีเหรออาจารย์ และนารุก็ควักตั๋วที่พระเอกเคยให้มา นี่โชว์ตั๋วพระเอกทำอะไรก็ได้หนึ่งครั้ง เผลอแป๊บเดียวก็หันไปเจอปู่ของนารุ ปู่ของนารุเนี่ยกำลังสร้างกำแพงอยู่นะครับผม โดยใช้ก้อนหินที่วางไว้เพื่อมากันไต้ฝุ่นนะครับ พระเอกก็บอกว่า โอ้มาเล่นตัวต่อเลยนะครับ แบบเลโก้อะไรอย่างเงี้ย และทีนี้ปู่ของนารุนะฮะก็เนียนจัดเลย บอกให้พระเอกลองวางหินดู แต่พระเอกก็รู้ทัน เรากำลังโดนหว่านล้อมอยู่ ไม่ได้ วันนี้อาจารย์ต้องไปจับคางคกกับนารุ ขอใช้เจ้านี่ โอ้โห นี่มันตัวทำอะไรก็ได้หนึ่งครั้งงั้นเหรอ และปู่ของนารุก็บอกว่า ขอใช้เจ้านี่แทนละกันนะวันนี้ นี่ปู่ให้ อะไรล่ะเนี่ย หิน เอาไว้คว้าง เอาไว้ขวางอะไรวะ เอาไว้ขว้างเล่นที่แม่น้ำยังไงล่ะ เอาไปเลย และน้องนารุก็โมโหจัดเลยนะครับผม ก็เลยปาหินลงไป จากนั้นพระเอกก็ต้องมาทำงานกับปู่ของนารุ ส่วนนารุก็งอนไปเลย ไปไปมาๆพระเอกก็ต่อเพลินนะครับ แล้วก็ต่อออกมาได้สวยซะด้วย นารุก็บอกว่าของปู่เนี่ยห่วยยังเลยนะ
Nope.
พูดว่าอะไรนะไอเด็กสมัย ตัดมาที่ศาลเจ้า ปู่ของนารุก็พาพระเอกมาดูป้ายรายชื่อเก่า ที่ปู่ของนารุอยากจะจ้างวานให้พระเอกทำให้ใหม่หน่อย งานนี้เป็นงานจ้างวานนะ มีค่าตอบแทนให้ด้วยละ ไม่เป็นไรครับ แค่ผมได้มาเขียนงานอยู่ที่นี่ก็ดีมากพอแล้ว จากนั้นพระเอกก็จัดการเขียนงานป้ายใหม่ให้กับปู่ของนารุ แบบว่าถูกใจคุณปู่ไปเลยอะไรเงี้ย เขียนงานดีๆออกมาอีกแล้วสินะอาจารย์ งั้นก็เพิ่มชื่อของอาจารย์อะลงไปตรงป้ายนี้เลย ตามมาที่พระเอกที่กำลังจะกลับบ้าน พวกเด็กก็เดินมาบอกว่าพี่แอนโทรมาหา พระเอกเลยให้พวกเด็กๆเอาแผ่นป้ายนี้ไปไว้ที่บ้านให้หน่อย ตัดมาที่น้องนารุก็ยังเสียใจมากๆอยู่ที่โดนคุณปู่แย่งตั๋วไปใช้ อักกี้ก็เลยถามนารุว่า อยากใช้ตั๋วนั่นน่ะไปทำอะไรหรอ นารุก็บอกออกไปว่าอยากไปงานเทศกาลไปใช้หลังจากอักกี้ได้ฟังก็พูดกับนารุว่า ถ้าเป็นเรื่องแบบนั้นน่ะไม่เห็นต้องใช้ตั๋วเลยเพราะปกติแล้วนารุกับอาจารย์น่ะก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยจะตายหลังจากที่นารุได้ฟังนะครับนารุก็ดีใจมากเลยแล้วก็บอกว่างั้นพวกเราเตรียมตัวไปงานเทศกาลกันเถอะตัดมาที่พระเอกนะครับก็กำลังเครียดโอเคเดี๋ยวฉันกลับไป ตัดมาที่บ้านของพระเอกนะครับพระเอกก็กำลังภูมิใจกับมิวะและก็ธรรมะอยู่ เอ่อฉันไม่มีอะไรจะสอนพวกเธอแล้วแหละออกไปที่นั่นแล้วไปคว้ารางวัลชนะเลิศมาเลยนะคะทั้งสองคนแต่มิวะกับธรรมะก็กำลังท้อและกลัวว่าจะไม่ได้รางวัลเออพวกเราจะเขียนดีพอหรือเปล่านะหรือว่าพวกเรายังทำมันออกมาไม่ดีพอฉันกลัวจังเลย อย่าพวกบ้าลายมือของพวกเธอไม่มีทางแพ้ใครแน่นอน อาจารย์คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ ความจริงแล้วอ่ะฉันน่าเป็นห่วงกว่าอีกนะไม่รู้ว่าที่เขียนมามันดีหรือไม่ดีกันแน่อ๋อฉันท้อเหลือเกิน เอาหนักกว่าพวกกูอีก และทีนี้พวกนารุก็เปิดประตูเข้ามาอาจารย์ไปงานเทศกาลกันเถอะ บรรยากาศแบบเครียดเกินอะไรเงี้ยนารุก็แบบว่าโอ้โหเครียดเกินไปแล้วนะอาจารย์ ตัดมาพระเอกก็กำลังมัดกิโมโนให้น้องฮีนะอยู่แล้วก็โม้ว่าตัวเองน่ะก็เคยใส่กิโมโนเหมือนกันและจะไปงานเทศกาลด้วยแต่น้องนารุนี่สิครับดีดอะไรขนาดนั้นแบบว่าโอ้โหบ้านได้พัง จากนั้นพระเอกก็คิดว่าเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยก็ดีไหนๆก็ครั้งสุดท้ายแล้วนี่นะ และทั้งหมดก็ออกไปเที่ยวงานเทศกาลด้วยกัน ตัดมาที่งานเทศกาลพระเอกก็ดูตื่นเต้นกับงานเทศกาลนี้มากนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยไปเที่ยวไหนเลยตั้งแต่เล็กจนโตถึงแม้เขาจะอาศัยที่โตเกียวแต่เขาก็ไม่เคยไปงานเทศกาลที่ไหนเลย และพระเอกก็เดินมาเจอกับร้านตักปลาทองพระเอกก็สนใจนะครับอยากจะเลี้ยงปลาทองมากแต่ว่าพอเงยหน้าขึ้นมาเอ้า
ท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
นี่มันพ่อของมีวะนี่หว่าไอ้ร้านตักปลาทองมันก็จะคล้ายร้านช้อนปลาตามงานวัดของบ้านเรานะครับผมไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ และพระเอกที่ไม่รู้เรื่องนะครับก็แช่ไม้ตักปลาทองเอาไว้รอให้ปลาว่ายเข้ามาเองครับจังหวะนั้นพระเอกก็ยกขึ้นมา
Okay.
นี่แน่ แต่ที่ช้อนปลาก็เปื่อยจนขาดนะครับก็เลยไม่ได้ปลามาเลยสักตัว จากนั้นพี่พยาบาลก็โผล่มาบอกเลยว่าฝีมือนี่แบบขั้นเทพตักปลาทีคือหมดบ่อ เจ้าของร้านนี่แบบว่าอ๋อฉันที่ขาดทุนอีกแล้วแน่เลยนะแต่อยู่ๆนะครับก็มีเด็กกระโปรงที่ไหนไม่รู้วิ่งมาชนปลาที่พี่พยาบาลตกได้เนี่ยกลับไปที่บ่อเหมือนเดิมเลยเอ่อแต่ไอเด็กกระโปรงนั่นก็คือลูกของพี่พยาบาลนั่นแหละครับ <laughs> ตัดไปตอนกลางคืนนะครับพระเอกก็เดินผ่านงานงานหนึ่งซึ่งมันคือการแข่งโยนลูกโทษใครที่ชนะก็จะได้ตั๋วเที่ยวงานเทศกาลนะครับผมได้แบบเยอะมากเลยนะ และแก๊งเด็กของอักกี้นะครับก็โยนกันได้เก่งมากเลยโดยเฉพาะอักกี้เนี่ยโยนโหดสุดๆจนมาถึงตาของแก๊งของทามะนะครับแต่ว่าทามะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยไปซื้อนิยายอยู่ทีมนี้เนี่ยขาดผู้เล่นไปหนึ่งคนนะครับพระเอกเราเนี่ยก็ได้เข้าไปเป็นตัวเสริมในทีมมาเป็นตัวแทนของทามะอะไรเงี้ย และแต่ละคนในทีมนะครับก็ชูตลูกได้แบบว่าแม่นสุดๆจนถึงตาของพระเอกเราที่ต้องได้ชูตลูกบ้าง พระเอกก็คิดในใจว่าถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันน่ะต้องเปิดเผยความสามารถที่แท้จริงของฉันออกมานะ <laughs> ใช่แล้วล่ะ <laughs> ฉันน่ะเคยอ่านมังงะเกี่ยวกับกีฬาบาสมายังไงล่ะแล้วพระเอกก็ยืดอกชูตบาสออกไปด้วยความมั่นใจนะครับผม หลังจากชูตเสร็จพระเอกนี่นั่งคอตกเลยนะครับนารุต้องบอกว่า ร่าเริงเข้าไว้นะอาจารย์ หลังจากพระเอกหายเศร้าพระเอกก็ไปเดินเที่ยวงานเทศกาลกับพวกเด็กๆและคืนนี้ก็มีดอกไม้ไฟด้วย ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินไปดูดอกไม้ไฟนั้นพวกเขาก็ได้พลัดหลงกันและพระเอกก็วิ่งตามหาไปจนถึงตอกแห่งหนึ่งจนไปเจอกับทามะที่กำลังแอบอ่านมังงะอยู่คนเดียวบอกเลยว่าโคตรจะหลอนเลยนี่เธอแอบมานั่งทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนี้เนี่ยอ๋อก็แอบอ่านมังงะเหมือนทุกปีนั่นแหละปีแล้วหนูก็ทำอย่างนี้นะอาจารย์อ๋อไม่อยากจะพูดเลยใช้เวลาชีวิตวัยรุ่นได้สูญเปล่ามากๆเลย อ๋อแต่ฉันพูดเองมันก็ยังไงยังไงอยู่นะหลังจากนั้นทามะก็พาพระเอกไปที่ริมหาดและบอกว่ามีที่ดีๆในการดูดอกไม้ไฟด้วยแหละและก็มาเจอกับมีวะและก็พวกเด็กๆและคนอื่นๆที่ตามมาที่หลังด้วย และทุกคนก็คุยกันเรื่องอนาคตฮีโร่ก็บอกว่าจะออกไปหางานทำที่นอกเกาะพวกสาวๆก็เลยบอกว่าถ้านายไม่อยู่อ่ะพวกเราคงเหงาแน่เลยแต่ไม่เป็นไรเอาอาจารย์มาแทนก่อนละกันแต่พระเอกก็ทำหน้าเศร้าๆนะครับและพระเอกก็บอกว่า ฉันมีเรื่องที่ต้องบอกพวกเธออยู่นะ แต่ในจังหวะที่พระเอกกำลังพูดนั้น ดอกไม้ไฟก็ได้จุดขึ้นพอดี ว้าวสวยจังเลย และฮิโร่ก็ถามว่าเออเมื่อกี้นี้อาจารย์เขาพูดอะไรงั้นหรอ เงียบไปก่อนแค่มองจากแผ่นหลังของอาจารย์ก็รู้แล้วว่าเขาจะสื่ออะไร ตัดมาอีกวันหนึ่งพระเอกก็ได้เก็บกระเป๋าและออกจากบ้านไปนะครับและนารุก็วิ่งสวนมาพอดีวิ่งหาพระเอกรอบบ้านก็ไม่เจอ อาจารย์ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Barakamon ตอนที่สิบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมสามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย